Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ วันนี้พี่สิงห์ขอเสนอ เกมจิ๊กซอต่อภาพ ใครชอบเล่นต่อจิ๊กซอต้องดูคลิปนี้เลยครับ เพราะเราสามารถทำเกมจิ๊กซอเล่นเองได้ แค่หารูปภาพจากหนังสือ หรือนิตยสารเก่าๆกับไม้ไอติม ก็เตรียมตัวสนุกกันได้เลย
ออล่าค่ะ มาทำ ดี ไอ วาย กับแม่ไหมโอเค งั้นเราไปทำกัน มา high five เย้
ทากาวด้านหลังรูปภาพ ติดไม้ไอติมเรียงกันจนเต็มรูปเว้นร่องเล็กๆไว้นิดนึง ใช้คัตเตอร์ตัดตามร่องไม้แยกเป็นชิ้นๆ เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้เกมจิ๊กซอว์มาต่อเล่นกันแล้วครับ การเล่นเกมจิ๊กซอว์ต่อภาพจะช่วยให้น้องๆมีสมาธิและช่วยฝึกเรื่องการสังเกตการจดจำอีกด้วย ยิ่งจำนวนจิ๊กซอว์มีหลายๆชิ้นก็ยิ่งต้องใช้สมาธิจดจ่อมากขึ้นด้วยครับ แค่มีไม้ไอติมแพดเดิลป๊อปเราก็ทำของเล่นสนุกๆได้แล้วพี่สิงห์ยังมีไอเดียการประดิษฐ์อีกเยอะแยะเลยมาติดตามใน Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ทาง Facebook Paddlepop Max และ YouTube Paddlepop Thailand อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ